สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ แปด เรื่องน่ารู้หุ้นอินเตอร์ฟาร์มา IP เรื่องที่หนึ่ง ทำธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพทั้งของคนและสัตว์ IP ดำเนินธุรกิจด้านการพัฒนา คิดค้น และจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ และนวัตกรรมความงามสำหรับคนและผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยง และปศุสัตว์ โดยผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ประกอบด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สุขภาพ และนวัตกรรมความงามสำหรับคนได้แก่ ผลิตภัณฑ์รักษาสุขภาพและชะลอวัย Wellness and Anti-Aging Product ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมความงาม Aesthetic Innovation Product สอง ผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ดูแลและส่งเสริมสุขภาพของสัตว์เลี้ยง Companion Animal Health Product ผลิตภัณฑ์สำหรับปศุสัตว์ Livestock Product บริษัทและบริษัทย่อยจัดหาผลิตภัณฑ์ เพื่อนำมาจำหน่ายให้แก่ลูกค้าจากการว่าจ้างผลิต สั่งซื้อ นำเข้า และเป็นตัวแทนจำหน่ายของผู้ผลิตหรือเจ้าของสินค้ารายอื่น โดยว่าจ้างผู้ผลิตสินค้าจากภายนอกที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัท ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ เช่น ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน เยอรมนี และฝรั่งเศสเป็นต้น ให้เป็นผู้ผลิตสินค้า แต่ละประเภทตามสูตรและการผลิตเฉพาะของบริษัท เรื่องที่สอง มีนายทรงวุฒิศักดิ์ชลาธรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายทรงวุฒิศักดิ์ชลาธรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ หกสิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังเสนอขาย ไอ พี โอ จะลดสัดส่วนเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สาม รายได้โตต่อเนื่องอัตรากำไรสุทธิลดลง งวด หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทมีรายได้อื่นที่เป็นรายการพิเศษซึ่งเกิดจากการกลับรายการโบนัสค้างจ่าย ผู้บริหารจากการที่ผู้บริหารสละสิทธิการรับโบนัสดังกล่าว จำนวน สองจุดสองห้า ล้านบาท ดังนั้นบริษัทและบริษัทย่อยจะมีกำไรที่ไม่รวมรายการพิเศษเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดแปด ล้านบาท และมีอัตรากำไรที่ไม่รวมรายการพิเศษเท่ากับ แปดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สี่ ราคา ไอ พี โอ เจ็ด บาทมีค่า พี อี ที่ ห้าสิบสามจุดแปดห้า เท่า การกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทในครั้งนี้ พิจารณาจากอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น Price to Earning Ratio พี อี ทั้งนี้ราคาหุ้นสามัญที่เสนอขายหุ้นละ เจ็ด บาทต่อหุ้น คิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น พี อี เท่ากับ ห้าสิบสามจุดแปดห้า เท่า ซึ่งคำนวณจากผลประกอบการของบริษัทในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีกำไรสุทธิเท่ากับ ยี่สิบหกจุดหกหก ล้านบาท เมื่อหารด้วยจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วภายหลังการเสนอขายหุ้นในครั้งนี้เท่ากับ สองร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ ล้านหุ้น Fully Diluted จะได้กำไรสุทธิต่อหุ้นเท่ากับ สิบสาม สตางค์ เทียบกับค่าเฉลี่ย พี อี Ratio ของบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม เท่า IP เสนอขายหุ้น ไอ พี โอ สี่สิบหก ล้านหุ้น หุ้นทั้งหมดหลังการเสนอขาย สองร้อยหก ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้ พา ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น มูลค่าทางบัญชี บี วี แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น เข้าซื้อขายในตลาดใหม่วันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสอง ที่ปรึกษาทางการเงินบริษัท Advisory Plus จำกัด เรื่องที่ ห้า เงินระดมทุนส่วนใหญ่ใช้เป็นทุนหมุนเวียน บริษัทจะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนครั้งนี้ หลังหักค่าธรรมเนียมการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้น และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเสนอขายหุ้น ซึ่งเป็นเงินประมาณ สามร้อยสี่จุดสี่แปด ล้านบาท ไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ดังนี้ จำนวนประมาณ สิบห้า ล้านบาท เพื่อชำระคืนเงินกู้ยืมระยะสั้น โดยแบ่งเป็นการชำระคืนเงินกู้ยืมกรรมการของบริษัทจำนวน เก้า ล้านบาท และการชำระคืนเงินกู้ยืมบุคคลอื่นของบริษัทย่อยจำนวน หก ล้านบาท จำนวนประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่แปด ล้านบาท เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบกิจการ เรื่องที่ หก ไม่มีหุ้นที่ไม่ติด Silent Period หุ้นของผู้มีส่วนร่วมในการบริหาร ติด Silent Period ทั้งหมด เรื่องที่ เจ็ด ฐานะการเงินแกร่งดี E ไม่ถึง หนึ่ง เท่า สรุปฐานะการเงินและผลการดำเนินงานย้อนหลัง สาม ปี และไตรมาสล่าสุดสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง เรื่องที่ แปด นโยบายจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้ และหักสำรองต่างๆ ทุกประเภทตามที่กฎหมายกำหนด โดยพิจารณาจากงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัทหรือบริษัทย่อย แล้วแต่กรณี ซึ่งการจ่ายเงินปันผลดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับกระแสเงินสดความเพียงพอของเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ แผนการลงทุน การจ่ายชำระคืนเงินกู้ยืม เงื่อนไขและข้อกำหนดในสัญญาต่างๆ ที่บริษัทหรือบริษัทย่อยผูกพันอยู่ รวมทั้งข้อจำกัดทางกฎหมายความจำเป็นและความเหมาะสมอื่นๆในอนาคต และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ e-finance ไทยด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ